โอ๊ต ปราโมทย์ยังอยู่ดีใช่มั้ย แฟนเพลงเป็นห่วงกลัวโดนอุ้ม
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกยี่ห้อวัคซีนได้หรือเปล่า หากไม่ใช่ของดี ช่วยบอกเหตุผลได้ไหมเธอ พี่จะยอมฉีดมันก่อนไหม ของมันดีจริงๆใช่หรือเปล่า และหากว่าเป็นของดี ไม่ฉีดกันเองแล้วพวกมึง ไม่มีทางให้เลือกเลย
ช่วงนี้ว่างๆไม่มีงานคอนเสิร์ตให้ไปร้องเพลง นักร้องหนุ่มอารมณ์ดีโอ๊ต ปราโมทย์ ปาทาน ก็แต่งเพลงให้เข้ากับสถานการณ์และความรู้สึกของใครต่อหลายคน ชื่อเพลงเลือกวัคซีนได้ไหม โดยเนื้อหาประมาณว่า ถามว่าอยู่ได้ไหม ไม่มีงาน ถามว่าถ้าไม่ฉีดยาได้หรือเปล่า กูกลัวตาย เลือกยี่ห้อวัคซีนได้หรือเปล่า พี่จะยอมฉีดก่อนไหม ของมันดีจริงหรือเปล่า ไม่มีทางให้เลือกเลยนี่แค่บางส่วนของเนื้อร้องที่หนุ่มโอ๊ตแต่งออกมาจากใจใครหลายๆคนในตอนนี้ เรียกว่าถ้าใครฟังจนจบต้องปรบมือให้ดังๆ งานนี้เหล่าแฟนเพลงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงเยอะมาก โดยได้บอกว่าไม่เคยฟังเพลงไหนแล้วรู้สึกกลัวปิวขนาดนี้มาก่อน ชอบท่อนกูไม่มีสิทธิ์เลือกเลย inner มาเต็มๆ คุณโอ๊ตยังอยู่บ้านดีนะ รถสีเขียวๆไม่โผล่แถวนั้นเนอะ ค่อยสบายใจหน่อยไม่มีสิทธิ์ตั้งแต่เลือกนายกแล้ว ยังอยู่ดีไหมครับ เป็นห่วงจังเลย เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
สวัสดีทุกคนนะครับ คิดถึงมากๆนะครับ ช่วงนี้ไม่มีคอนเสิร์ตก็อยากจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ ทุกคนครับ ฝากเพลงนี้ไว้นะครับ ลุงมาเพื่อถามอย่างห่วงใยมากมาย ถามฉันว่าฉันอยู่ได้ไหมไม่มีงาน มีใครอีกคนอยู่รอเราตรงนั้น มองไปมองมาเหมือนท่านยมมาบาล หากสงสัยว่าฉันจะไม่ฉีดยาได้หรือเปล่า อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมกูกลัวตาย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกยี่ห้อวัคซีนได้หรือเปล่า หากไม่ใช่ของดีช่วยบอกเหตุผลได้ไหมเธอพี่จะยอมฉีดมันก่อนไหม ของมันดีจริงๆใช่หรือเปล่า และหากว่าเป็นของดีไม่ฉีดกันเองแล้วพวกมึง ไม่มีทางให้เลือกเลย หากสงสัย ว่าฉันนั้นจะปากเบี้ยวด้วยหรือเปล่า ตอบได้ไหมสักคำว่าอัมพาตมันเป็นไง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกยี่ห้อวัคซีนได้หรือเปล่า หากไม่ใช่ของดีช่วยบอกเหตุผลได้ไหมเธอพี่จะยอมฉีดมันก่อนไหม ของมันดีจริงๆใช่หรือเปล่า และหากมันเป็นของดี ไม่ฉีดกันเองแล้วพวกมึงกูนั้นไม่มีสิทธิ์เลือกเลย พวกเราไม่มีสิทธิ์เลือกเลย